ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับพ่อจอยเนาะค่ะพ่อจอยนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้มายามดองเนาะค่ะ ว่า เพิ่นสิฝันจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะ กะไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของพ่อจอยพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กับสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนเด้อสวัสดีทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อจอยสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ทางทีมงานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อจอยเนาะค่ะเพิ่นก็มา เยี่ยมยามดองเพิ่นค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็มาจากต่างถิ่นมานอนต่างถิ่นทางทีมงานก็เลยได้ยินข่าวมาว่าพ่อจอยนี่ฝันพ่อจอยฝันว่าจังไดบอกให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อยค่ะ
มา มื้อแรกคืนแรกเลยล่ะ ฝัน พ่อดองเพิ่นผู้เพิ่นเสียไปแล้ว
ค่ะ
เพิ่นมาหา แต่กี้แต่ก่อนก็เห็นกันอยู่ดอก
ค่ะ
เห็นกันอยู่ก็ย่างว่าได้จังซี่ล่ะเห็นกันอยู่เห็นเพิ่นอยู่ได้คุยกัน
ค่ะ
พอดีมารอบนี้เพิ่นเสีย เพิ่นเลยมาถามว่าเอ้าดองมาจังได มาจับขาห้อง
ค่ะ
มาจับขาห้อง เพิ่นก็บอกเลยว่า ปัจจุบันนี้เฮาบ่ได้อยู่นี่
ค่ะ
เฮาบ่ได้อยู่นี่เฮาไปอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ เอ้า เพิ่น ก็เลยถามเพิ่นว่าในฝันเด้
ค่ะ
เพิ่นถามเพิ่นว่า เพชรบูรณ์นี่อยู่อำเภอใด
ค่ะค่ะ
ว่านี่เพิ่นได้ตอบว่าอยู่อำเภอ โพนงาม เอ้า เฮาก็เลยถามว่า อำเภอโพนงามนี่มันมีอยู่ติ
ค่ะ
มี มันมีอยู่อำเภอเฮาอยู่วังซี่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาว่า เฮามา กับลูกสาวเพิ่นสองคน เฮามากับลูกสาวสองคนเปรียบเทียบแล้วว่าคือ ลูกสาวเพิ่นกำลังงาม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 คักดีเด้
ค่ะ
เขาสิเปรียบเทียบฟังว่าใส่แตงกิ่งน้อยไหม
ค่ะ
แตงกิ่งน้อยน้อยอ่อนขึ้นงามเหลี่ยมมองมองมองไหมครู
ค่ะ
ลูกสาวเพิ่นนั่นน่ะ
ค่ะ
ลูกสาวเพิ่น บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า คันจังซั่นน่ะเฮาก็สิไปก่อนเด้อ
ค่ะ
เพิ่นได้ยก เลขขึ้นสองตัว มันเป็นเลขสองทั้งสองตัว
เพิ่นเขียนใส่กระดาษบ่คะ
ก็แม่นแม่นแม่นเป็นตัวเลขเลยล่ะ
อ๋อ
เป็นตัวเลข22
22
แม่น
เพิ่นยกให้เบิ่ง
เพิ่นยกขึ้นสิล่ะสิไปก่อนเด้อสิไปก่อนเด้อสิ
เป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขเลขสองสองตัวไหม
ค่ะ
เลขสองสองตัว
ค่ะ
ไป
ค่ะ
เท่านั้น
เพิ่นมากับลูกสาวบ่คะ
เพิ่นมากับลูกสาวบัดนี้เฮาผู้ใดตีแม่น ก็ตีเอา
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตานี่คือที่ ก็ตีได้แต่แค่
เห็นเนาะ
เห็น
ค่ะ
ถ้าผู้เพิ่นบวกลบคูณหารเป็น เพิ่นอาจก็สิได้ก็เป็นได้
ค่ะ
มันดอก
วันนี้ขอถามหน่อยค่ะ คุณพ่อนี่ รู้อายุเพิ่นบ่คะ
บ่ฮู้เด้
บ่รู้เนาะ
บ่ฮู้อายุผู้เพิ่นเสียบ่ฮู้
โอ้เพิ่นตายไปแล้วแม่นบ่คะ
ค่ะ
เออตายไปแล้วเด้
วันนี้
ค่ะ
คุณพ่อในความฝันนั้นเพิ่นมาหาคุณพ่ออยู่บ้านหลังนี้บ่คะ
บางนี่แหละนอนอยู่พักต่ำนอนพักต่ำมาฮอด
อืม
มาที่แรกก็เนาะเขาลูกสาวกับลูกเขยให้ไปนอน พักต่ำพุ่น
ค่ะ
ฝัน
วันนี้คุณพ่อรู้บ้านเลขที่บ่คะบ้านเลขที่นี่
บ่รู้ที่เพิ่นน่ะ
บ้านเลขที่หลังนี้นี่ค่ะที่เพิ่
นี่หลังนี่ค่ะ
บ่ฮู้เด้บ่ฮู้
นมาหา บ่รู้เนาะคุณพ่อเพิ่นก็
แม่นบ่ฮู้
มาบ้านดองค่ะท่านผู้ชมมาเยี่ยมดองเนาะค่ะเพิ่นก็บ่รู้บ้านเลขที่ค่ะท่านผู้ชม
อืม อืมบ่ฮู้ที่เด้
แต่ว่าในความฝันนั้น พ่อดองที่เสียไปแล้วของคุณพ่อนี่ เพิ่นมาหาเพิ่นมาบอกว่าเพิ่น ปัจจุบันนี้เพิ่นบ่ได้อยู่นี่เพิ่นไปอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะค่ะคุณพ่อแต่ว่าก่อนเพิ่นสิได้ไปนั่นก่อนเพิ่นสิจากไปเพิ่น
แม่นแม่น
ยกตัวเลขขึ้นมาสองตัวค่ะท่านผู้ชมเป็นเลขสองทั้งสองตัวค่ะท่านผู้ชม
ยกใส่กระดาษบ่คุณพ่อ
ยกใส่กระดาษยกใส่กระดาษ
อืมเป็นตัวเลขอยู่ในกระดาษ
เป็นตัวเลขในกระดาษ
ก็เลยยกขึ้นให้เบิ่ง
ยกขึ้นเบิ่งสองโต
แต่ว่าผู้ยกนั่นเสียชีวิตแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
แต่ว่า แต่แม่นแม่นแต่ว่าผู้เพิ่นยกขึ้นให้เฮาน่ะเพิ่นเสียชีวิตแล้ว
อื
ค่ะ
เพิ่นเสียชีวิตแล้ว
มค่ะ
ลูกสาวนี่ค่ะ ลูกเพิ่นยังบ่
ลูกเพิ่นกับลูกเพิ่นก็ไปนำกันแหล้วมันมานำกันในฝัน
อืม
ค่ะเสียชีวิตบ่ลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวเพิ่นตายแล้วบ่คุณพ่อ
บ่เด้บ่
โอ้ลูกสาวยังมีชีวิตอยู่
ลูกสาวเพิ่นนี่ ความหมายนี่ลูกสาวในผีเพิ่นแม่มาแม่
อืมในความฝันเนาะค่ะ
โอ้
เออในความฝัน
ลูกสาวในผี
เพิ่
อ่า
เออ
นไปมีครอบครัวใหม่จั่งซี้แม่นบ่
เออแม่นแม่นแม่น
อืม
บ่แม่นลูกสาวอัน
คน
คนมันดอกลูกสาว
ค่ะค่ะ
อืม
ในผีเพิ่นแม่
ค่ะ
ค่ะ
นะ
ลูกสาวในความฝัน
ในความฝันเออ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวในความฝันเพิ่นมาเป็นผีมาแม่
ค่ะ
อ
เป็น
ค่ะบัดนี้
มา
ืม
อายุของคุณพ่อนี่อายุจักปีคะ
ของพ่อนี่บ่
ค่ะ
64
64
64 ปีเนาะ
64ปีนี้
ลูกสาวนี่ก็เป็นผีนำกันนั่นล่ะมาแต่ว่าบ่แม่นลูกสาวอีหลีของเรา
นะแม่นแม่นแม่น แม่น
มากับผู้หญิง
เออ
ว่าเป็นลูกเพิ่นนั่นล่ะอื
เป็นลูกเพิ่นเออแม่น
มค่ะ ฝันมื้อใดคุณพ่อ
คืนที่สอง
โอ้คืนที่สองที่มานอนนี่คืนวันเสาร์
คืนวันเสาร์บ่ แม่นคืนวันเสาร์
คืนวันเสาร์กับคืนวันพระเนาะค่ะ
อืมค่ะ
เออแม่นแม่นนั่นนะ
คุณพ่อ เป็นคืนวันพระ
เออ
แสดงว่าผีทั้งสองคนเลยที่มาหานั่น
เออ
อาจเป็นศูนย์เนาะ
อาจมีศูนย์ติดมาก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เอาตากะตื้อ
เพราะว่า
ตากะที่เอาศูนย์ใส่ได้ตัวหนึ่งตัวที่สาม
อืมค่ะ
ค่ะสูตรใส่
ค่ะ
เป็น
เอาใส่หน้าคือใส่หลัง
ตาซื้อเลขลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่ง
ค่ะ เอาใส่ทั้งหน้าหรือทั้งหลังคะคุณพ่อ
ศูนย์เอาไว้หลังหมู่เลย
อืม
220
220ตาซื้อใบหนึ่ง
ค่ะ
อืมค่ะหรือท่านผู้ชมอยากเอาใส่ทั้งหน้าก็ได้
ค่ะ
ก็แล้วแต่
เนาะ ก็แล้วแต่มักเนาะคุณพ่อเนาะ
ที่ แล้วแต่เพิ่นสิมักแล้วแต่ผู้เพิ่นมักเด้อ
ค่ะ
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 อืม
คันมันบ่เป็นไปได้ก็ อย่าลามากันเด้อ
ค่ะเป็น
ค่ะค่ะค่ะ
ก็เอาไป
แนวทางเนาะคุณพ่อ
ค่ะเป็นแนวทาง
อัน
เนาะ
ค่ะ
นี้ความฝันซื่อๆเนาะความ
ค่
ค่ะ
ฝัน
ะ
ความฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันให้ท่านผู้ชม FC ทางบ้านเนาะขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะขอ
ะ
ค่ะขอบคุณ
บคุณค่
ขอบคุณ
ค่
ะสำหรับคลิ
หลายๆ
ะ
ปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของพ่อจอยเนาะค่ะพ่อจอยนี่เพิ่นฝันว่าดองเพิ่นมาเยี่ยมเนาะค่ะเอาลูกสาวมาสองคนเนาะค่ะลูกสาวมาสองคนค่ะตัวเลขของเพิ่นก็220ค่ะศูนย์นี่ก็คือว่าคนตายเนาะค่ะ คนตายอายุของเพิ่นก็64ปีค่ะ16ตุลา2566ค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ